แม่เห็นร้านนี้แล้วรู้สึกอยากเรียกดีมเลยอ่ะไปเรียกดีมมาหน่อยดิเนี่ยสั่งมาลองมันต้องสั่งของอย่างนี้มาพี่ไปเจอมือถือมาตัวหนึ่ง
อ่า
รายการสั่งมาลองของเราไม่ต้องหรอกมีของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรไม่ต้องเอาเดี๋ยวลองสั่งมา <laughs> พี่ไม่กล้าการันตีแต่ยี่ห้อเนี้ยเหมยอะไรนะเหมยจูเหมยจู
เหมยเหมยไม่ไม่จู
เหมยจูเอออ่านยากเหลือเกิน <laughs> ชื่อแบรนด์มันเคยขายในไทยถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณ สามสี่
เออ
ห้า ปีที่แล้วเนี่ยแหละแล้วพี่ไปเจอมา แรมสิบสอง รอมสองห้าหก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองหมื่นหนึ่งชิปอะไรอ่ะ
Snapdragon แปด Gen สาม ตัวนี้
เป็นไปได้หรอ
ใช่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
บ้า
ไม่รู้นะแต่มันอาจจะติด flash sale มั้งอันเนี้ย flash sale อยู่จาก สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ไปหาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนดิ
ไม่มีเออแล้วดูดูดูมีของแถมด้วย
ของแถมมูลค่าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าถ้าซื้อตัวห้าหนึ่งสองแต่เดี๋ยวพี่จะลองสั่งสองห้าหกพอ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แถมหุ่นยนต์ robot vacuum หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมีเคสโทรศัพท์เออไม่ไม่รู้อะเยอะแยะเลยเนี่ยเราลองสั่งมาลองเล่นดูเออ
โห สั่ง เหรอ
ชาร์จไฟแปดสิบแบต สี่พันแปดร้อย
เฮ้ย
เอ้ย
เอาจริงแค่ Snap แปด Gen สามเนี่ยมันก็แบบ
ใช่พี่มาดูสเปค
ไหนเท่าไหร่ เท่าไหร่
ความละเอียดกล้องสองร้อยล้าน
บ้าบอสองร้อยล้าน
<laughs> จริงคือแบบงงเหมือนกันความละเอียดสองร้อยล้านแล้วพี่ไปเจออีกตัวกะว่าจะกดมาคู่กันเลย
ตัวไหน
โทรศัพท์ สองพันห้าร้อย แรมสี่รอมหกสี่แบต สี่พันเก้าร้อย จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์
โอ้โหจอใหญ่ด้วยนะ
เออได้จอใหญ่อยู่ยี่ห้อเนี้ยพี่ชัวร์ว่ามันดีเพราะมันเคยมีขายมันมันไม่ใช่แบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ดีมไปหามา
เออ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกดสั่งแล้วเดี๋ยวเรามาลอง
โอเค
แกะกล่องดูกันอ่ะ
ได้
มาดีม
อะอะไรอ่ะ
มือถือมาแล้วที่วันนั้นสั่งอะไรยี่ห้ออะไรนะ
มือถือ ไม่จู
อ่าโอเค <laughs> ชื่อยี่ห้ออ่านยากจริงมามาแกะกล่องดีกว่าสามวันได้ของแถมเขาแยกกล่องมาเลยอันนี้น่าจะเป็นกล่องมือถือแยกมา เดี๋ยวรู้ไม่มีแท้ร้อย ขยี้ไงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คือสั่งมาเพื่อขิงล้วนๆ
แน่นอน เนี่ยจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยของมันเป็นยังไงอุ้ยห่อ bubble มาอยู่โอเค
อ๋อดูดี
อันไหนคือตัวแพงอันไหนคือตัวถูกนะอันนี้น่าจะตัวแพงป่ะมันไม่มีคำตอบและอันนี้อ่านว่าอะไรครับ
อ่า อ่านว่าไม่จู mblu สองหนึ่ง
ตามนั้นนะอ่ะเรามาดูของข้างในดีกว่าตัวนี้
อันนี้น่าจะตัวถูก
อ่าอ๋อโหเขาเขียนขิงมาเลยนะ
อุ้ยลันแปด
แรมแปดรอมหกสี่ตอนแรกพี่ยังงงอยู่เลยเราสั่งแรมสี่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เออแต่แต่แต่มาดูด้านล่างก็คือแรมสี่
สี่บวกสี
บวกสี่อ๋อมันคือแรมเอ็กซ์
่อ๋อ
สิบ
อ่า
อ่าหลายคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วเรารีวิวมือถือกันบ่อยมันจะเป็นแรมแบบสี่บวกสี่
ใช่ ลำเสมือนเลย
เออเอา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 ตัวหน่วยความจำหกสี่กิกะมาแบ่งเป็นแรมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าฮะ
พี่อยากดูตัวนี้
อ่า
แกะออกมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างหลังมีอะไรเขียนมา
ฮะ ข้างหลังก็มีข้อมูลผลิตภัณฑ์
เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าขออนุญาตไทยถูกมานะเพราะว่ามีกสทช เป็นสายชาร์จมือถือซองกันชื้นคู่มือช่างมัน มาแกะครับ
เอ้ย
มีอะไรบ้างในกล่องดูดิ
ดูดิ อ่ะพอแกะออกมาสิ่งแรกก็คือไหนมือถือวะ
เดี๋ยว อันนี้อันนี้เคสกับฟิล์มมั้งสรุปพี่กดไอตัวนั้นมาเอาฟิล์มมาด้วย
หรอแล้วฟิล์มอยู่ในกล่องเลยเหรอ
ไม่รู้เฮ้ยมีสาย
เอ้ยอุปกรณ์ครบอยู่นะสายอ่า
อุ้ยอุ้ยดูดูดูสายดูหัว
เป็นสาย ซี ทู ซี
เออเฮ้ยโอ้โหราคานี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าบางอันเราเคยรีวิวยังเป็น A to C อยู่เลย
อ่ะแล้วก็มีเคสใส่มาให้แล้วก็คู่มือต่างๆ
อ่า อ่าอันนี้ไม้จิ้มซิมโอเคอุปกรณ์พวกนี้ไม่สน
โอเค อุ้ยมีอะแดปเตอร์ด้วย
อุ้ย อุ้ยมันชาร์จเท่าไหร่นะแปดสิบ
แปดสิบวัตต์
แปดสิบวัตต์เฮ้ยเป็นไงล่ะครับ
แปดสิบวัตต์ของจริงว่ะ
อุ้ยมีมอกก็แปลว่าตัวเนี้ยยี่ห้อนี้เขาน่าจะกลับมาขายใหม่ในไทยแหละเพราะว่ามันเคยขายแล้วก็อันนี้คือไม่ใช่เครื่องหิ้วเพราะถ้าเครื่องหิ้วมันจะไม่ใช่หัวมอกจำได้ไหมที่พี่เคย
อ๋อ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 อ่ะ
อ่าสอนเคยสอนในตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้หัวไทยหัวใหญ่ๆโอเคเสียบแน่นอยู่สองหมื่นเราไม่เสียเปล่า
ตัวเครื่องดูดีมันจะมีความแบบเรียบๆนะไม่มีตัวโมดูลกล้องด้วยเออ
อ๋อนี่สองร้อยล้านของพี่
โอ้ ตัวไหนวะ
มันเป็นกล้องสองตัวถ้าที่พี่อ่านมามันจะเป็นสองร้อยล้านอันนึงแล้วก็จะมี ultra wide
เออมี ultra wide
สิบสามล้านแล้วก็จะมีเลนส์ depth อ๋อนี่ก็คือมีเลนส์ด้วยนี่หว่าอ๋อพี่ก็ว่าอยู่เลนส์มันหายไปไหนอ๋อแล้วก็มีไฟแฟลช
โอ้ไฟแฟลชเขาเป็นแบบวงๆด้วยเนาะเออดีไซน์
ใช่ใช่ใช่และตัวระบบตัวนี้นะมันเป็นระบบปฏิบัติการ Flyme ด้วยที่มันจะเป็นตัวครอบ Android เข้าไปแต่พี่บอกเลยไอตัวระบบเนี้ยแม่งเจ๋งมากเนี่ยสมมติพี่เข้าไปตรงนี้ฮะการสามารถเข้าถึงปุ๊บดูครับตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจ
เฮ้ยแล้วทำได้ไงอ่ะ
อ่ะปกติเราใช้อะไรสมาร์ทวอทช์
นาฬิกาเออ
อ่ะนาฬิกาอันนี้เราเข้าไปปั๊บเขาใช้ที่สแกนลายนิ้วมือนี่พี่วางนิ้วลงไปปั๊บเอ
โอ้ย
อก็คือไอตัวที่สแกนลายนิ้วมืออ่ะเขาใช้ระบบที่เป็นตัวอัลตราโซนิกมันก็เอาตัวอัลตราโซนิกเนี้ยมาจับคลื่นการเต้นของหัวใจเราได้
อุ้ยวัดที่นิ้วได้เลยเหรอ
ใช่เนี่ยมาละเห็นนะแปดสิบหกครั้งแปดสิบเก้าครั้งต่อนาที
เดี๋ยวถามเลยโคตรเท่เออ
ใช่ ใช่คือขึ้นมาเลยอ่ะคือแบบแทนที่เราจะต้องซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทช์อันนี้ฉุกเฉินอยากจะวัดอยากจะอะไรเรายื่นให้วัดได้เลย
เฮ้ยเอาจริงไม่เคยเจอในสมาร์ทโฟนมาก่อนเลยอะ
ใช่พี่ก็ว่าพี่ไม่เคยเห็นใช่ไหมมันไม่มีใช่ไหมเครื่องอื่นไม่เคยไม่เคยมีและนอกจากตัวนี้มันยังมีอีกพวกโหมดเกมเราก็สามารถตั้งค่าเปิดได้ตั้งการเปิดปิดตามเวลาเปรียบเทียบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆแต่สิ่งที่มันเจ๋งคือไอตัวไฟวงแหวนข้างหลังไอไฟไฟแฟลชตัวเนี้ย
ใช่ อ่า
ไฟแฟลชตัวเนี้ยคือถ้าสมมุติเราเข้ามาในส่วนของตัวทีมนะเข้ามาปุ๊บมันจะเจอคำว่า Dynamic Halo เข้ามาตัวนี้เนี่ยคือเราสามารถเปิดเอฟเฟกต์ได้เลยปกติเวลาชาร์จมันจะมีเสียงไหม
มีมีจะมีแบบตึ้งดึงแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย่
อาตัวนี้เจ๋งกว่าแสงเสียงการชาร์จถ้าสมมุติเปิดปุ๊บเวลาที่เราเสียบชาร์จเงี้ยมันก็จะมีไฟกระพริบปึ้งขึ้นมาเออ
โอ้ ย โคตรเท่
ใช่ใช่อันนี้เท่จริงแล้วก็ถ้าสมมติเกิดแบบมีคนโทรเข้าหรือว่าจะมีแบบทักไลน์มาทักอะไรมาต่างๆเงี้ยอยากให้แบบไฟขึ้นมาก็ตั้งได้
หรอเราสามารถตั้งได้หมดเลยเหรอ
ใช่ตั้งได้หมดตั้งได้ถึงขั้นแบบเวลาที่เป็นเอฟเฟกต์แสงด้วยนะสมมติเราเปิดไว้ใช่ป่ะตอนเรานอนอ่ะสี่ทุ่มถ้าเกิดเราปิดเสียงนะไฟแฟลชมันสว่างวาบ
วาบวาบเออ
เออเราเราก็ตั้งได้เช่นแบบให้ไฟแฟลชเนี่ยทำงานแค่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเสร็จได้เลย
โอ้ โคตรดี
ใช่เจ๋งจริง อันนี้คือแบบของเล่นเยอะมาก สองหมื่น คือพี่ว่ามันถูกมากนะกับ Snapdragon แปด Gen สาม
เฮ้ยสัมผัสดีอยู่นะสัมผัสแบบเอ้ย feeling ที่ดีน้ำหนักก็แบบเอ้ยกำลังดีตัวเครื่องไม่ได้ใหญ่เกินไปเออจับแบบกำลังพอดีมือ
อ่า อันนี้งานถือว่าผ่านไหมผ่านมาสองหมื่น
โอเคโอเคอันนี้ผ่านให้ผ่านอยู่อันนี้ตัวเครื่องสองพัน
ใช่สองพันคือแบบเหมือนสั่งแบบอันหนึ่งสองหมื่นอันหนึ่งสองพัน
ราคาโดด
นี่ตัวนี้มีฟิล์ม
ๆอุ้ยนี่ปกติเขาไม่ค่อยมีฟิล์มให้ในกล่องเนาะ
แล้วก็มีเคส ใช่โอ้แต่อันนี้แม่งแบบนิดนึงอ่ะเขาอยากขิงให้ได้ว่านี่คือแรมแปดแต่จริงๆคือมันแรมสี่กิกมันเป็นสี่บวกสี่
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าโทรศัพท์มือถือ สองพันห้าร้อย ในไทยประมาณสเปคตัวไหนพอคุ้นไหม
โหนึกไม่ออกเลยแต่ถ้าเกิดราคาประมาณเนี้ยแรมแปดก็ไม่น่าได้หลักๆพื้นพื้นพื้นก็จะแรมสามแรมสี่
อ่า แรมสามแรมสี่กิก
ใช่
อ่าอันนี้ก็แรมสี่แหละ
เออ
แล้วจอหกสิบเฮิร์ตซ์ทั่วไปอันนี้ได้เก้าสิบก็ถือว่าโอเคอยู่เก้าสิบแบต
ใช่ เออ
สี่พันเก้าร้อย
สี่พันเก้าของจริงว่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะ Face Unlock and Side Fingerprint เฮ้ย
อ่ากดล็อกใบหน้าได้แล้วก็
สแกนลายนิ้วมือ
ที่ข้างๆข้างๆเออ
อ่าอ่าอ่ามีสแกนลายนิ้วมือโอ้โหสีแบบ
แจ่มมาก
สีเท่จริงสีเท่มีกล้องสองเลนส์ด้วยอ่ะอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูสเปคเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ลองสั่งมาเล่นๆ
เออ
สองพัน กว่าบาทก็ได้จริงมือถือจริง Dual Speaker แต่อาจจะขิงนิดนึงว่าแรมแปดแต่มันคือสี่บวกสี่
เออ อ่ะฮะ
อ่ะเรามาตัวนู้นลองเปิดเครื่องตัวนู้นก่อน
texture ดีอยู่อ่ะ
เออว่าแต่หัวหัวชาร์จไม่ได้เหรอ สองพันเราโลภทุกอย่างเลย
พี่นพเสร็จแล้ว
ไหน
เน่เรียบร้อย
ลองเล่นแล้วเป็นไง
หุยเอาจริงป่ะแอบตกใจเลยมัน feeling มันดีอยู่ที่คิดอะไรเงี้ยแล้วจอเขาแบบจอสวยอยู่นะเป็นจอ AMOLED ใช่ป่ะเนี่ยจอ AMOLED ป่ะ
ใช่จอ AMOLED
เออ
โอ แอล อี ดี
โอ แอล อี ดี
แล้วพี่อึ้งอย่างหนึ่งคือเท่าเท่าเท่าที่พี่ได้ลองจับอ่ะพี่อาจจะไม่ได้สาย Android จ๋าเนาะแต่ได้ลองรีวิวได้ลองอะไรอ่ะอันเนี้ยมันคือมือถือที่เกิดมาไว้เล่นเกมถ้าพี่อ่านสเปคมานะ
อ่ะ อ่ะฮะ
แบบที่พี่อ่านสเปคมาคือเป็นจอ AMOLED หกจุดห้าห้า นิ้วแล้วก็ได้อัตรา refresh rate อ่ะแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แต่ว่ามันเจ๋งตรง touch sampling เขาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
โอ้โห
อ่ะเมื่อกี้เราทัชเรารู้สึกไงอ่ะเอาเอาเอาที่เราเอาเอาที่เราได้ลองจับเมื่อกี้
เออ คือรู้สึกว่ามันมันติดมือเออ touch ติดมือสัมผัสลื่นไหลดีเออก็เหมาะกับการเล่นเกมจริงๆหรือบางทีแค่แบบเล่นโซเชียลอ่ะเราไถ
อ่ะ อือฮึ อ่ะ
feed ไถเฟซมันก็แบบเออเนียนอะเนียนตาไหลลื่นดีชอบ
อ่ะฮะ อ่ะ
อุ้ยแล้วดิมชอบอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
ขอบจอมันบางมากเห็นปะ
เฮ้ยถ้าสเปคการเล่นเกมพี่ว่าโอเคเพราะแรมสิบสองรอมสองห้าหก
อือฮึ
เท่าไหร่นะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วถ้าสมมุติจะเอารอมห้าหนึ่งสองมีห้าหนึ่งสองให้เลือกอ่ะ
เออ โห
สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วหลังจากวันนั้นที่พี่ไปสั่งพี่ไปลองดูโทรศัพท์ในท้องตลาดมันจะมีเครื่องหนึ่งสเปคเหมือนกันตัวนี้เลยใช่ไหมกล้องกล้องสองร้อยล้านเลยป่ะตัวอีกเครื่องหนึ่งที่ที่ไปเจอมาเอากล้องห้าสิบน้องทีมงานไปหามาให้
อ่ะฮะ
อีกยี่ห้อหนึ่งแรมสิบสองรอมสองห้าหกกล้องห้าสิบล้าน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่ะ โอ้โหก็เกือบสามหมื่นอยู่นะ
ก็เกือบ สามหมื่น แต่ตัวเนี้ยคือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เออ
โอ้โห
พี่ให้เวลาเราไปโหลดเกมไปลอง test กล้องแล้วเอามาบอกพี่หน่อยว่ามันเจ๋งไหมไปลองดู
โอเคได้
อ่าไหนไปเตรียมเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
อ่าไปลอง test ถ่ายรูปอะไรมาหมดแล้ว
เรียบร้อยเลยนี่โหลดเกมมาแบบนี้เลย Genshin พับ จี อาร์ วี Call of Duty
อ่าฮะ
บอกเลยปรับสุดทุกสิ่ง
Genshin ก็สุดได้เหรอ
สุดสุดเลย
แล้วเฟรมตั้งไว้เท่าไหร่
หกสิบเลย
อ๋อปลดหกสิบด้วย
ใช่
อ่าแล้วเล่นคือไงร้อนแบบอะไรยังไงไหม
เอาจริงปะเล่นได้แบบลื่นเลยไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกไม่หน่วงไม่ไม่เจอปัญหาใดๆในการเล่นเลยและที่สำคัญไม่ร้อนเป็นไปได้ปะ
จริงเหรอ
เออ
อ่ะแล้วสรุปคือมันขายราคาเต็มสี่หมื่นกว่าจริงเหรอแล้วมันแฟดเหลือสองหมื่นหนึ่ง ไม่รู้นะอันนี้อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะไปลองดูเอาเดี๋ยวแปะลิงก์ที่ร้านที่ซื้อมาให้แล้วกันเออว่ามันสรุปมันจะขายสี่หมื่นกว่าหรือสองหมื่นกว่าเพราะว่าถ้าพูดมาคือขนาดพี่รีวิวมือถือแบบพวกอะไรนะพวก
เออ มันเป็นไปได้เหรอเออ
gaming phone อะที่มันมีพัดลมแถมให้แบบติดพัดลมเลยนะ
เออ อ่ะฮะ
เอออันนั้นยังเครื่องละสี่หมื่นและอันนี้คือสองหมื่น
แต่เรามี footage ไงเราเห็นเลยว่าราคาสองหมื่นหนึ่งเออ
อ่าอ่าโอเคไหนเอาเกมไหนเอา Genshin ก่อนไหนลองเข้า Genshin ดิจริงเหรอลื่นลื่นไม่ร้อนเลยเหรอ
โอเค ไม่ร้อนงงมาก
เอ้ยอะไรอะผู้ช่วยเกม
เออมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพวกเป็น game mode เป็นผู้ช่วยเกมใช่ป่ะคือแต่ไม่ได้ทุกเกมนะแต่ใน
อ่ะ
Genshin นะทำได้ก็คือเราสไลด์มาถ้าใน
อ่ะ
อาร์ โอ วี Dream ดูลองแล้วเปิดไม่ได้แต่ Genshin เปิดได้
อ๋อปรับอะไรได้มันไหนดูหน่อยเร่งความเร็วเอ้ย
อันนี้
record จอวางสายเมื่อพักจอได้
อ่ะบล็อกสายได้ด้วยโหมด e-sport ก็มี
อา
อะไรเงี้ยแจ้งเตือนห้ามร่บกวน
อ๋อแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้ทุกเกม
ใช่
อาร์ โอ วี ไม่มา
อ่ะเสียดายนิดนึง
จริงๆ อาร์ โอ วี ควรมานะเพราะบางคนแบบตีป้อมอยู่แบบคนโทรมาหัวร้อน
เออใช่มันแบบเกมหัวร้อนเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะอัปเดตหรือเปล่าอันนี้ก็รอดูเอาเนาะแล้วมีอีกเกมหนึ่งเมื่อกี้เล่นเกมอะไรนะ
ใช่ใช่ อาร์ โอ วี Call of Duty Call of Duty เลย
อ่า Call of Duty เล่นเป็นไงบ้างอ่าฮะ
มันจะชอบมีจังหวะที่แบบมันจะต้องมีสะดุดนิดนึงหน่วงนิดนึงเวลาแบบซูมเข้าอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไม่มีเลย
จริงเหรอเล่นได้คือแบบเล่นได้เลย
เออ นิ่งมาก
นิ่ง
เอาจริงป่ะ
คือคุมอยู่
ใช่เห็นป่ะเราต้องกระซิบด้วยเพราะเป็น sniper ไงต้องเงียบๆมันจะต้องแบบค่อยๆแบบดูใช่ไหมแล้วมือมันต้องไวสัมผัสมันต้องนิ่งอะไรเงี้ยเป๊ะ
โอเค
โคตรดี
เอาข้อเสียบ้างดิ
ข้อเสียเหรอ
เป็นไปไม่ได้ไม่มีข้อก็มีแต่ข้อดี
ข้อเสียมันก็เปิด game mode ยังไม่ได้ทุกเกมไง
อ่ะหนึ่งแล้วมีอะไรอีกเอาเอาแบบใช้งานทั่วไปเจอเจอหาอะไรอีก
อ่าใช่ ใช้งานทั่วไปตอนนี้ดิมยังไม่เจอนะอาจจะมีแค่ตัวเครื่องอ่ะถ้าตีว่าตลาดทั่วไปเขาพยายามทำให้มันบางตัวนี้ก็ค่อนข้างจะมีความหนาอยู่นิดนึง
อ่ะ อ่าฮะแล้วจออันนี้พี่ไปดูมามันคือจอ AMOLED หกจุดห้าห้า ความละเอียดอันนี้ถ้าจำไม่ผิดไปจะอยู่ที่สองพันสามร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ
เอ
เป็น Full เอช
อ่ะ
ดี พัทแล้วสว่างสู้แดดได้ไหม
สู้แดดอยู่ในประประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้สู้ได้มากคือถ้าแบบเจอแดดจะจัดคือดิมเอาไปถ่ายรูปมาด้วยอะไรเงี้ยในสวนในอะไรเงี้ยแดดจะจัดก็มีแบบเล้งสุดแล้วก็จอ
อ่ะ
drop ๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะก็ตามสเปคเพราะว่ามันเป็นจอหกร้อยนิตแล้วมันจะมาสามารถพีคได้สูงสุด
ใช่ อ่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่า
อ่าถ้าสมมุติจะเอาสู้แดดได้อาจจะต้องไปพวก สองพัน นิต
แล้วมันยังมีอีกตัวหนึ่งบอกเลยพี่โนว่ามันช่วยให้การใช้งานมันง่ายขึ้นมากคือเขามีตัวระบบ Fly Me อย่างเช่นเรายกตัวอย่างง่ายถ้าเกิดเราต้องการหาแอปอะไรที่เราแบบอยากจะหาเราก็แค่เอานิ้วเนี่ยสไลด์ที่บริเวณด้านข้าง มันจะขึ้นเป็นตัวอักษรมาเลย เราก็สามารถค้นหาแอปผ่านตัวอักษรตรงนี้ได้เลย คือสามารถใช้งานได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะแบบนี้แล้วมันก็ยังมีโหมดที่ว่าช่วยเปิดหน้าต่างแบบย่อได้ด้วยเราแค่เอานิ้วเนี่ยสไลด์ลงมาจากบริเวณขวาล่าง มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนที่แบบเราอยากเลือกเปิดให้มันเป็นหน้าต่างแบบย่อๆอย่างเช่นเราเปิด YouTube ปุ๊บแล้วก็เปิดนี่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบเล็ก ๆ มาให้ เราสามารถย้ายด้วยนะอย่างเช่นย้ายไว้ตรงแบบมุมบนมุมล่างเนี่ยคือย้ายได้เลยสำหรับคนที่ใช้งานจออยู่แต่ว่าอยากเปิด YouTube ดูไปด้วยนะคะก็สามารถแบบเปิดโหมดนี้ได้ หรือว่าถ้าจะเป็นแบบเครื่องคิดเลขอะไรเงี้ยก็คือดึงมาแบบนี้ได้เลยด้วยเออสะดวกใช้งานดีมาก แล้วมันมีอีกหนึ่งโหมดที่ดิมชอบมากเลย มันก็คือการสร้างทางลัดภายในแอป อย่างเช่นเราลองกดค้างที่ปุ่มไอคอนกล้องปุ๊บมันจะแสดงฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพบุคคลกลางคืน โหมด Pro โหมดบันทึกวิดีโอ ซึ่งโหมดตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดลากเอาฟีเจอร์ตรงนั้นมาใส่ไว้ที่หน้าจอแบบนี้ได้เลย อย่างเช่นเราลองเอาโหมดบันทึกวิดีโอมาวางไว้ที่หน้าจอแบบนี้ แล้วพอเรากดเข้าไปที่ไอคอนปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าบันทึกวิดีโอแบบนี้ ก็คือใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนี่ชาร์จ
แล้วชาร์จอ่ะ ชาร์จเร็วไหม
แปดสิบ วัตต์ใช่ไหมชาร์จ แปดสิบ
อ่า
วัตต์ ชาร์จไวจริง
ชาร์จไวตัวนี้ก็โอเคเพราะว่าแบตมันไม่ได้ใหญ่ด้วยแหละแบตมันอยู่ที่
เออ
สี่พันแปดร้อย ได้ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์เนาะ
อืม
ถามเรื่องรูป
โอ้
เอาอวดรูปหน่อย
ย คือเขากล้อง สองร้อย ล้านพิกเซล
อ่าเฮ้ย
อ่ะ โอ้โหดีมถ่ายสวยใช่ปะ
จริงเหรอได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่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 พอปุ๊บแล้วเราซูมเข้าไป
เฮ้ยเอาตอนแรกมันเบลอร์อุ้ย
อ่า
อยากให้ดูรูปแบบจากมือถือจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ดีมซูให้พี่ดูอ่ะพี่ยังแบบเนี่ยนะคือดีภาพแตก
เออ
แต่พอรอสักพักหนึ่งเอ้า
มันปรับเออมันปรับให้แบบพิกเซลมันมีความแบบคมขึ้น
ก็คือได้สองร้อยล้านพิกเซลจริง
ใช่
เฮ้ยแบบละเอียดมากอย่างอันเนี้ยอ่ะผมลองซูมให้ดูคนนะครับอ่ะแล้วลองขึ้นภาพดูจะเห็นว่าคนก็คือยังชัดยังรู้เรื่องก็คือสองร้อยล้านพิกเซลได้เลยอ่า
คือมันมี portrait
อันนี้กล้องหน้าหรือกล้องหลัง
อันนี้กล้องหลังเออ portrait
อ่า ที่เขาขึ้นสเปคไว้ว่ามันมีกล้อง depth อีกห้าล้านพิกเซลอันนี้คือมีจริง
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่สเปคโม
กล้องหลักอ่ะคือถ้าซูมได้แบบ optical คือไม่เสียความละเอียดจะอยู่ที่ สี่ เอ็กซ์
สี่เท่า
ใช่ สี่ เอ็กซ์ นี่อันนี้คือไม่เป็นแบบ
อ๋อ
optical ไม่เสียความละเอียดแต่ว่าดันได้สูงสุดเลยก็คืออยู่ที่
อ่าอ่าอ่า
สิบ เท่า
สิบเท่า
ใช่
จริงๆตอนแรกพี่ไม่คาดหวังกับกล้อง
คือเอาจริงๆอ่ะดีมอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่าถึงเครื่องอ่ะมันจะไม่ได้เน้นกล้อง แต่สุดท้ายเราใช้งานจริงเราก็รู้สึกว่ากล้องเป็นอะไรที่เราก็ใช้อ่ะเออถ้ามันดีมันก็จะ
อ่า
work ไงดีมก็เลยไปถ่ายมาเยอะมากๆเลยแล้วปรากฏว่าภาพอ่ะ ออกมาดีกว่าที่คิด ส่วนวิดีโอตัวนี้ก็คือสามารถถ่ายความละเอียดสูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรม ถ้า โฟร์ เค ก็ได้ หกสิบเฟรม
มีมีมีถ่ายแบบมาเดี๋ยวไปถ่ายมาแล้วขึ้น insert ให้ดู
โอเค
นี่คือ แปด เค แล้ว สี่ เค ได้เท่าไหร่
สี่ เค ได้ หกสิบ เฟรม
แล้วกล้องกล้องหน้ากล้องหน้าเป็นไงบ้าง
กล้องหน้าก็คือมันจะมีถ่ายแบบหน้าชัดหลังละลายก็ได้ใช่ไหมเลิกปรับโอ้มีปรับ beauty mode ให้ด้วยหน้าก็ดูแบบดูดูสวยดูแบบฟุ้งฟิ้งเรียบเนียนอะไรอย่างนี้
คาดหวังกับการสั่งเครื่องนี้ Snap แปด ดัก คือไม่ได้สนใจอะไรเลย
อ่ะ
สนใจแรมสิบสอง
ใช่
สนใจแรมแปด Gen สาม เพราะว่ามือถือที่มันแบบ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะจะเอาอะไรมาก
ใช
นึกออกฮะสอง่หมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน แล้วดูของแถม อันนี้คือของแถมพี่พี่ลืมหยิบมาจากบ้าน มันแยกกล่องมาเลยหุ่นยนต์ดูดฝุ่น
อ่ะ
robot ตัวนึงอ่ะ
โหของแถมก็เกือบหมื่นนะแปดพันเออ
นั่นดิแปดพันเก้าอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ย เท่ากับว่าถ้าสมมติ robot อะ robot ถ้าเราเอาแบบราคาขายจริงๆ เขาแถมไม่ได้ตัวแบบตัวเทพขนาดนั้นหรอก
อ่ะ
ถ้าเราไปเทียบกับแบรนด์มี่หรือแบรนด์อะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ราคาประมาณตัวละ ห้าพัน บาท
อ่า
ซึ่งอันนี้ สองหมื่นสองพัน ลบ ห้าพัน
<laughs> หมื่นห้า
นั่นดิ คือแบบเฮ้ย มัน <laughs> ขายได้ไงวะ
แค่แค่ Snap แปด Gen สามอ่ะมันก็โคตรคุ้มแล้วอ่ะเอางี้วะ
ใช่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 แล้ว
แล้วของอย่างอื่นเหมือนได้ของแถมมาแบบตัวชาร์จแปดสิบวัตต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือข้อดีคือมันไม่ใช่เครื่องหิ้วอ่ะ มันผ่านกสทช ผ่านอะไรได้หมดเลย อ่ะแล้วตัวนี้ได้ลองเล่นมาป่ะ
ตัวนี้ก็เล่นอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะ สองพันสี่ ความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าก็ตามราคาของมันก็มันอาจจะทำอะไรมากไม่ได้คือถ้าเราคาดหวังความว่าแบบมันจะแบบเทพมากเลยมันก็คงไม่แต่ว่าใช้งานทั่วไปได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม แต่ลำโพงดังอยู่
ลำโพงดังเออ
ปลดปลดล็อกทีนี่เออแล้วแล้วอันนี้อ่ะลำโพงดังไหม
ลำโพงก็ต้องดังดิ
ดังใช่ไหม
ใช่เขาเป็นลำโพงสเตอริโอด้วย
อ่า อันนี้มันเป็นลำโพงคู่เสียงได้อยู่ดังเลย
เออ
แล้วแต่น้ำหนักก็เบาเหมือนกันนะ ลืมพูดเลย ร้อยเก้าสิบแปดกรัม
ร้อยเก้าสิบแปดกรัม
เอออ่ะแล้วแล้วอันนี้ยังไง อ่ะเล่าเล่า ก็คือเน้นใช้งานทั่วไป
เออตัวนี้เน้นใช้งานทั่วไปแบบเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยได้คือถ้าเหมาะกับแบบซื้อให้ให้คุณยายคุณตาที่บ้านใช้ให้เด็กๆใช้อะดิมว่าโอเคอยู่นะอะไรเงี้ยแต่เรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรอ่ะเราก็คิดว่ามันคงเล่นเกมหนักๆไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยถ่ายรูปเอาไปถ่ายรูปมาด้วยคือถ่ายรูปตัวเนี้ยถ่ายวิวโอเคแต่ถ่ายคนดิมรู้สึกว่าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
อ่า โอเค อ่า โอเค ก็เป็นอย่างว่า
เออ
สองพันสี่ สองพันห้า แต่ถามว่าซื้อใช้งานได้ไหมกับราคานี้
นี่คือที่ดิมบอกว่าถ่ายวิวได้เลิศ
โอ้โหอ่ะแล้วถ้าถ่ายคนน่ะ อ๋อ ถ่ายคนก็จะเป็นแบบทั่วๆไปไม่ได้แบบพิ่
ใช
เศษอะไรอุ้ยแต่ถ่ายวิวนี่ ได้เลย
ใช่ คือเขาจะมีเรื่องแบบอะไรนะ เรื่องของ contrast ภาพดีเรื่องสี
อ่าอ่าอ่า
เรื่องแบบแสงอะไร คือแบบโอเคเลย
อืม
ดู
นี่ก็ว่าโอเคอยู่นะ สองพันสี่ สองพันห้า เออ ก็ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ value ราคาไม่แพง สองพันห้า แต่ ตัวนี้ซื้อไหม
ซื้อดิ
ได้เลยนะ
เออ
เออ ได้ นี่ ของจริงเรื่องนี้สั่งมาลอง ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาใหญ่เลยฮะ
อ๋อ พี่ลืมพูด ชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็วด้วยเหรอ
เราจะไม่เจอปัญหาแบบไอ้หัวชาร์จที่วันนั้นลองจำได้ปะที่แบบเอ้ยอันนี้มันไม่มีโปรโตคอลนี้ อันนี้มันไม่มีโปรโตคอลนู้นปวดหัวเรื่องโปรโตคอล
อ่า
พี่ไปลองลองเล่นมาตอนวันนั้นพี่เห็นเราชาร์จอยู่พี่ก็เลยลองเอาหัวหัวมาสับๆชาร์จเร็วเนี่ยได้ พี ดี ชาร์จ พี ดี ชาร์จ สามจุดศูนย์ ใช้ได้
อ่ะฮะ
พี พี เอส ชาร์จใช้ได้ หรือจะเป็น Quick Charge สี่จุดศูนย์ก็ใช้ได้
ก็ได้เหรอ
รองรับหมดเลย อันนี้คือแบบแม่งเจ๋งมาก แล้วก็สแกนลายนิ้วมือมันมีสแกนใต้จอ
อ่าฮะ
ปลดเร็วตามที่เขาเคลมคือตอนแรกพี่ไปอ่านหน้าเว็บอะมันบอกว่าอะไรนะ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า วิในการปลดล็อก
อ่าฮะ
อันนี้คือแตะปุ๊บปลดเลย แต่เนี่ยแบบ
ไหน นับดิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
นับไม่ทัน ไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันปลดเร็ว อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองให้ดูแตะ
เฮ้ยไหนเขามาอีกทีดิ
อ่ะพี่แบบวางเลยนะวางแค่นี้เลยนะปึ๊บ
เอ้ย
เร็วมาก
นิ้วแทบไม่ทันโดนจอเลยอะ
ใช่คือคือคือมันไวแบบมันไวมากอันนี้คือแบบจออยู่หน้าหน้า screen lock นะพี่ลองวางตึ๊ก
เฮ้ยเขาทำได้ไงอะ
คือตัวเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะพอมันตรวจจับวัดเขาเรียกนะอัตราการเต้นของหัวใจได้เขาใช้ตัวระบบที่มันเป็นอัลตราโซนิกมันจะไม่เหมือนกับตัวสแกนลายนิ้วมือหน้าจอโทรศัพท์มือถือแบรนด์อื่นที่เขาใช้กันพอวางปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับตรวจได้ทันทีรวดเร็วแบบไม่ถึงวิไม่ถึงครึ่งวิเลย
เอออันนี้ไวแบบไวจริงเออ
ไวแบบไวแม่นมากคือแบบแตะปึ๊ก อ่ะปึ๊กดู
เฮ้ย
ต้องยกความดีความชอบตัวที่มันเป็นเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกให้เขาเลยลองดูอันนี้ผมสั่งมาลองเล่นตัวที่เป็น Snapdragon แปด Gen สาม อันเนี้ยให้ผ่านเลยถ้าสมมติคุณอยากจะซื้อมาเพื่อเล่นเกม
อือฮึ
กล้องก็
โอเคนะ
เกินคาดอะใช้คำว่าเกินคาดแล้วกัน
ใช่ เออ
ผ่านกับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดแล้วราคาถูกที่สุดในไทย
เออใช่
ส่วนตัว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะพูดตรงๆมันก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่แบบเน้นในเรื่องของราคาประหยัดที่มีความคุ้มค่าเนาะเพราะว่าถ้าได้จากที่ได้ลองมาเมื่อกี้ก็คือตัวกล้องของเขาเนี่ยมันถ่ายพวกวิวได้สวยงามกับในราคาแค่แบบ สองพัน นิดๆอ่ะมันก็ถือว่าดีอ่ะเพราะว่าได้กล้องที่แบบค่อนข้างเกินคาดแล้วก็ใช้งานเล่นโซเชียลทั่วไปอะไรอันเนี้ยใช้งานได้ดีเลยรอบหน้า สั่งมาลอง
ได้
เดี๋ยวเราจะต้องประชันกันต่อ รอดูกันว่าใครจะหาของที่แบบถูกเว่อร์ๆในเน็ตตามช่องทางออนไลน์
ได้เลยไอ้เรื่องแบบนี้ดิมอีกหน่อยดิมอาจจะเป็นแบบเทพเรื่องการสั่งของอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ <laughs> แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เออ
<laughs> คือคืออย่างที่บอกสั่งของออนไลน์เนี่ยมันต้องดูหลายอย่าง คือรีวิวเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเชื่อถือไม่ได้แล้วรีวิวใต้โพสต์อะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่ดาวก็ดูไม่ได้แล้วนะสี่ดาวห้าดาวเนี่ยไม่ได้
จริงปั๊มดาวกันมั่วเลยแต่ถ้าสมมติของอะไรที่เรารีวิวเราแกะมาแล้วแล้วอันไหนดีอ่ะถ้าเราแปะลิงก์ให้อันเนี้ยซื้อตามได้เลยของก็จะอยู่ตามในรีวิวก็ประมาณนี้อย่างตัวนี้วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับไม่ไม่ไม่อะไรนะ
ไม่จู
ไม่จูเออไม่จูไม่จูรุ่นสองหนึ่งแล้วก็มีอีกอันนึงรุ่นเนี้ยตามเนี้ยเลย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ใครสนใจไปกดสั่งเอานะครับมีของแถมด้วยอย่าลืมนะได้ robot <laughs> โอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ